อย่างต้มยำของเรานี่ความเด็ดความจัดจ้านมันประมาณไหน
ของผมว่าของผมระดับ 5 ดาวครับต้มยำนะครับ
นี่ นี่นี่
แต่ของผมมา signature จะเป็นกากเจียวนะครับ จะโรยในก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับ
อันนี้คือ
อันนี้
ถ้วยเท่าไหร่ฮะ
แถมตลอดครับ
สามสีรีวิววันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมากินก๋วยเตี๋ยวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนะครับกับก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึง ที่บอกว่าโบราณโบราณขนาดไหนเขาสืบทอดกันมากว่า 80 ปีแล้วครับเริ่มต้นจากบรรพบุรุษของเขาขายก๋วยเตี๋ยวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับอยู่ในคลองชักพระวันเวลาผ่านไปทายาทต่างๆนะครับก็นำสูตรนี้มาขยับขยายเปิดเป็นหน้าร้านผมอยู่ที่นี่แล้วครับก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายแกละ by ลูกชายคนเล็กสาขาบางบัวทองครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายแกละ by ลูกชายคนเล็กสาขาบางบัวทอง คุณชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชายนี้เป็นลูกชายคนเล็กของนายแกละ
ใช่ครับผม
ตัวจริงเสียงจริง
ใช่ครับ
นั่นก็คือเป็นผู้ที่สืบทอดสูตรก๋วยเตี๋ยวต่างๆ มาจากคุณพ่อนั่นเอง
ใช่ครับผม 2510 ผมเกิดมาก็อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ
นั่นหมายความว่าเติบโตมาอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่ครับ
คลุกคลีอยู่กับทุกกระบวนวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวหมูนี่แหละ
ใช่ครับ ผมทานได้ทุกวันครับก๋วยเตี๋ยว
ทานได้ทุกวัน
ทุกวัน
ทานได้ทุกวัน
ใช่ครับ
จนถึงขั้นทำเองได้ทุกวันเหมือนกัน
ใช่ครับ
พูดถึงความก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงมันก็จะมีแบบหลากหลายแบบมากมีทั้งเป็นต้มยำมีทั้งน้ำใสอย่างต้มยำของเรานี่ความเด็ดความจัดจ้านมันประมาณไหน
ของผมว่าของผมระดับ 5 ดาวครับต้มยำนะครับ
นี่ นี่นี่นั่นหมายความว่าเวลามาสั่งต้มยำที่นี่แล้วคือแทบจะไม่ต้องปรุงเลย
ครับ ใช่ครับ
คือกินได้เลย
แต่ว่าถ้าลูกค้าทานรสจัดอาจจะต้องเติมพริกหน่อยนะครับ
นะฮะเห็นละลานตาอยู่แบบนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงบายนายแกละแต่ว่าไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับ
อาหารจานเดียวแบบง่าย
ใช่ครับ เป็นสูตรของทางเกาะสมุยล่ะครับ
ๆว้าวก็จะเห็นว่ามีอะไรที่เป็นแบบรสจัดจ้านอย่างเช่นคั่วกลิ้งนะครับหรือว่ากระเพราก็มีฮะ
อ่า อ่า กะเพราหมูกรอบ
กระเพราหมูกรอบ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นกระเพราเป็ด
ใช่ครับ
โอ้โหหลากหลายมากหลากหลายมาก
แล้วก็มีเล้งแซบลูกชิ้นของผมอ่ะจะเป็นลูกชิ้นไม่ใส่ผงชูรสนะครับ
ใครที่ ฮะ ครับ
ลูกค้าจะชอบมาก
น่ากินมากน่ากินมากคุณผู้ชมอ่ะถ้าอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบเริ่มชิมไปด้วยแล้วคุยกันไปด้วยได้ไหมฮะ
<laughs> ได้เลยครับยินดีครับผม
รีวิวจริงๆจังๆไปเลยว่าเฮ้ย
ได้ครับ
สุดยอดขนาดไหนนะครับกับก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายแกละนะฮะเดี๋ยว
ครับผม
ต้องขอเริ่มที่แม่ก๋วยเตี๋ยวนะก็ต้องเริ่มที่ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
ใช่ครับ
ไปที่แห้งก่อนเลยนี่คือบะหมี่แห้ง
<laughs> ใช่ครับผม
เส้นหมี่นี่เราใช้เลือกเส้นหมี่แบบไหนครับ
อ่า บะหมี่ของผมจะเป็นบะหมี่ไม่ใส่สีอะครับ
เนี่ยเนาะในส่วนของหมูเนื้อต่างๆมันประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
มีกระเพาะครับของผมมีกระเพาะมีไส้
นี่ ฮะ
มีตับมีเส้นจี้แล้วก็มีหมูสับหมูชิ้นนะครับ
โหครบถ้วน ครบถ้วน
แต่ของผมมา signature จะเป็นกากเจียวนะครับจะโรยในก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับ
อันนี้คือ
อันนี้
ถ้วยเท่าไหร่ฮะ
แถมตลอดครับ
เป็นเกี๊ยวทอดกับกากเจียว
ใช่ครับผสมกันนะครับ
นะฮะ ใส่เข้าไปมันก็จะมีทั้งความนุ่มของเส้นแล้วก็ความกรุบกรอบข
ใช่ครับ
องตัวเกี๊ยวเนี่ยนะฮะ โอ้คิดถึงพี่มาวินเลยอ่ะกินอะไรแบบเนี้ย
<laughs>
นี่ แล้วความที่เราได้เคี้ยวใบตำลึง texture มันจะต่างจากถั่วงอกคือปกติก๋วยเตี๋ยวหมูเขาจะใส่แค่ถั่วงอก
ใช่ฮะ
อย่างเดียวผักบุ้งไม่มี
ไม่มีครับ
ใส่แค่ถั่วงอกอย่างเดียวนะครับแต่นี่คือเป็นตำลึงแน่นอนว่ามันมี texture ที่มันนุ่มแล้วมันก็มีความหอมความอร่อยที่มันแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวแบบทั่วไปนะฮะอันนี้จะเป็นแบบ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็กของผมจะใส่แป้งน้อยมากส่วนมากจะเป็นข้าวเจ้าแหละครับผมสืบทอดมาจากเตี่ยมากกว่าฮะก็เลยแบบทำได้โดยที่แบบไม่ยาก
น้ำ อร่อยมาก
ใช่ครับ
อร่อยมาก แล้วต้มยำมันก็ต้องเป็นแบบว่าน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อย
ใช่ครับของผมน้ำจะไม่เยอะมาก
สังเกตดูน้ำนะไม่ได้มาแบบจนท่วมจนเยอะนะครับ
ใช่ครับจะพอดีพอดีอะครับ
เอามาดูกันที่นี่บ้างนี่คือ
เกาเหลาเลือดหมูครับ
เกาเหลาเลือดหมูตอนเช้าๆเนาะ
ใช่ครับผม
นี่เลือดหมูก็ต้องชิมที่เลือดหมูก่อนเลย นุ่มมาก
ครับขอบคุณมากนะครับ
นุ่มมากแต่ที่เด็ดจริงๆอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันสูตรของเตี่ยเขาจริงๆอ่ะ
เป็นใบตำลึง <laughs>
การเอาตำลึงมาใส่อ่ะแล้วมันแบบอร่อยมากส่วนเล้งอ่ะเล้งนี่ก็คนสั่งเยอะฮะ
เยอะฮะวันหนึ่งประมาณ2หม้อใหญ่อะครับ
ชิ้นเบิ่มเทิมเลย
ใช่ฮะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะหมดเร็วนิดนึงต้องสั่งจองอะครับ
อุ้ย แล้วความเล้งที่มันจะอร่อยก็คือมันต้องแบบ นุ่ม
ใช่ฮะเป็น
เปื่อย
อันนี้จะกำลังดี
เฮ้ยเขาแซ่บนะเล้งดีเลยมันมีความแซ่บคือคุณอาจจะไม่เห็นว่ามันมีพริกแบบอลังการมหาศาล
ใช่ฮะ
โรยอยู่ตรงนี้นั่นคือมันทำให้กินแบบมันไม่ต้องทรมานแต่ตัวความนุ่มความเปื่อยของเล้งอ่ะมันพอดีมากเลยอ่ะ
<laughs>
มันพอดีมากเลยครับคุณชาย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วน้ำซุปก็คือกลมกล่อมหอมที่สำคัญคือเปรี้ยวแซ่บ เปรี้ยวเลยคำว่าเปรี้ยวเลยเปรี้ยวแซ่บเลยคนชอบแบบ
<laughs>
แซ่บๆต้องถูกใจคือมาตอนเที่ยงๆอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ทำงานแล้วก็ง่วงๆอะไรเงี้ยมากินมื้อเที่ยงคือแบบสั่งเล้งมาตื่นนะแต่อย่างที่บอกไปว่าคุณศรีภรรยานี่เป็นคนใต้
<laughs> ใช่ครับเป็นคนเกาะสมุยโดยกำเนิดเลยครับ
ดังนั้นนะฮะเรื่องของความจัดจ้านต้องไว้ใจเขานะฮะนี่คือหนึ่งในเมนูที่มาจากเกาะสมุยแล้วมาหากินได้ที่นี่บางบัวทองคั่วกลิ้งเราใช้เป็นหมูใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมทานมาหลายที่แล้วผมว่าแฟนผมทำอร่อยมากครับเขาก็เลยทำให้ทานเสร็จแล้วผมก็บอกว่าถ้าอย่างเงี้ยก็ทำขายได้นะอะไรเงี้ย
นี่ไง หอม
ใช่ครับพริกแกงก็จะหอม
เป็นพริกแกงคั่วกลิ้งที่แบบว่าไม่ได้หอมแล้วเผ็ดทรมานแต่มันเป็นหอมแล้วมันละมุนละมุน
จริงครับ
มันเป็นคั่วกลิ้งละมุนละมุนคั่วกลิ้งแบบไม่ทรมานนะคุณผู้ชมเพราะอันนี้พอดีเลยคือกินแล้วแบบไม่แสบท้องไม่ร้อนท้องจนเกินไปกำลังพอดี
ใช่ครับใช่ครับ <chuckles>
ในส่วนของกะเพราจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าจะถามอยู่ว่าทำไมถึงเลือกที่จะทำเป็นกะเพราเป็ดเพราะว่าตัวเป็ดเองก็ทำยากอยู่พอสมควรนะถ้าเราจะมาทำเป็ดตั้งแต่โอ้โหเอามาเป็นตัวเลยมาทำมันจะยากมาก
ใช่ครับ
มันมีกระบวนการเยอะแยะดังนั้นต้องไปหาแหล่งวัตถุดิบที่เขาสามารถที่จะทำเป็ดได้แบบมีคุณภาพแล้วมันไม่มีกลิ่นสาบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่มีเลือกอยู่นานไหมฮะเลือกอยู่นานไหมฮะ
ลองทานได้เลยนะครับ
แล้วชิ้นมาแบบเริ่มเทิมแล้วมันมีแบบสัดส่วนที่มันมีความกรุบความอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ
นั่นแหละครับที่ผมต่อหาเพราะว่ามันผสมเอ็นด้วย แล้วลูกค้าก็จะออกรสชาติดีหน่อยแล้วครับ
อร่อยเลยเพราะเขาแบบทำงานในตัวของเขาได้ดีมากๆเลยอ่ะมันเข้มข้นกำลังพอดีเลยนะฮะแล้วก็ยังมีกะเพราหมูกรอบใครชอบก็จัดไปนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเมนูเสริมขึ้นมาให้ละครับ
เมนูเสริมนะฮะแอบเห็นว่ามีนี่ด้วยแอบเห็นว่ามีนี่
มาม่าทรงเครื่อง
มาม่าทรงเครื่องลูกค้าอยากกินอะไรคือแบบว่า บอกมาได้เลยพร้อมทำให้
ใช่ฮะถ้าทำได้ก็ทำได้เลยครับ
เขาจะมีการปรุงเพิ่มด้วย
ใช่ครับ
ดังนั้นมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างจากผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไปแต่มันจะมีรสชาติที่เราคุ้นเคยอยู่ในนั้นด้วยส่วนนี้คือลูกชิ้นที่คุณชายบอกว่า
ไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็นักกินที่เป็นคีโตก็จะทานได้ด้วยครับ
อ๋อ นุ่มเด้งสู้ฟันทำงานร่วมกันกับน้ำจิ้มลูกชิ้นที่มันเข้มข้นแล้วก็หวานนำนิดๆอร่อยเลยซึ่งสาขานี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นสาขาของลูกชายคนเล็กก็คือสาขาของผู้ชาย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ที่เป็นลูกชายคนเล็กของนายแกละนะครับที่เป็นเจ้าของสูตรตรงนี้
แล้วก็มีสาขาที่โรงพยาบาลศิริราชอีกที่หนึ่งครับ
ใครไปโรงพยาบาล
อันนั้นเป็นสาขาหลัก ตัวผมบางทีก็ไปอยู่ที่นู่นแหละครับ
โอ้อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ดูจากข้างนอกมันอาจจะธรรมดาแต่ถ้าเข้ามานั่งข้างในแล้วได้ชิมได้กินทุกๆเมนูแบบที่ผมได้ลองมาชิมมากินแบบนี้แล้วเชื่อว่าคุณจะติดใจแล้วยกให้นี่เป็นอีกหนึ่งร้านในดวงใจของคุณแน่นอนนะครับบอกพิกัดหน่อยครับ
อยู่ตรงข้ามกับหมอสุวิชาการแพทย์นะครับอันนี้จะหาง่ายสุดหรือว่าปักหมุดมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงบายลูกชายคนเล็กก็ได้นะครับ
ครับหรือเข้าไปในแฟนเพจก็ได้ Facebook ก็มี
มีครับผม
ก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายแกละ by ลูกชายคนเล็ก
บายลูกชายคนเล็กใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็มีรายละเอียดครบถ้วนนะครับไปดูแมปจากในนั้นก็ได้เบอร์โทรศัพท์อยู่ในนั้นก็ได้หรือว่าถ้าจะไปออกงานทำบุญอะไรต่างๆ
ใช่ครับจะมีลูกค้าเรียกไปออกร้านตลอดแหละครับ
ติดต่อกันมาได้นะครับที่เราขึ้นให้ตรงนี้นะครับแน่นอนและนี่เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่สามสีรีวิวขอการันตีว่าร้านนี้อร่อยมอบมาเลยครับ